ก่อนจะมา ก่อนลูกค้าจะมาเอาของที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นเหน็บสาม เขาเรียกเหน็บสามสี่ห้านะครับ จี้ไม่ร้องไม่เหล็กไม่ติดนะครับ อันนี้ถ้าเราถ้าเราหมายถึงว่าถ้าเราไม่สู้เทก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่สู้เทไม่ต้องใช้ผงแต่นี้มาดู สามสี่ห้าจะเทหนึ่งใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้าเราจะสู้เท เราก็ต้องใส่ผงกันไป ใส่ผงไป แต่เวลาทาเราต้องทาไปก่อนอย่างนี้นะครับ ทา ทาแล้วเราค่อยไปลองก่อนนะครับ ก่อนจะไปเล่นนะอ่าว่ามันมันไหลเยอะไหม ถ้ามันไหลไปแล้วก็พอนะครับ เดี๋ยวจะเนี่ย นิดเดียวพอเห็นไหมครับ แค่นี้ก็ฟังไม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดูดิอ่า เนี่ยครับเราก็ไม่ต้องเช็ดออกแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นผงกันเทแบบงานพรีเมียมนะครับ ไม่ใช่ของของถมนะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ของของถม เพราะถ้าใส่เยอะไม่ได้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็ฟังไม่ได้แล้วนะ แต่ทีนี้มันมันดีอย่างตรงไหนครับ อันเนี้ย <coughs> ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้ว ถ้าเราสู้เท โอกาสที่จะเป็น หน้ากลางก็สูง เราก็ได้เปรียบนะครับเปรียบเทียบดูนะครับเขย่าแรงๆเหมือนเดิมเขย่าอึ้ง เห็นไหมเขย่าอย่างนี้แล้วเท อ่า เทมันก็จะไหลเร็วนะครับ แต่ไฮโลเนี่ยจะไม่ขึ้นสาม สี่ ห้าทุกเปิดหรอกนะครับ มันก็จะมีขาหน้า แต่ถามว่า สามหรือสี่หรือห้าจะมาบ่อยกว่าเพื่อนในปกตินะครับ ห้าสี่เอี่ยวนะครับอ่าเปิดแรก เปิดที่สองเขย่าไปปึ้ง เทโอ้ไหลโจ๊กนะครับ ไหลนี่ก็คือไหลทุกเปิดนะครับ แต่เราก็เปิดมาดูว่าจะเป็นอะไรอีกนะครับ สี่ห้าสองนะครับ วิธีการเขย่า เหมือนเดิมตั้งลูกแบบนี้การจับ เขย่าตรงๆแบบนี้ ปึ้งแรงก็เทไปอ่าเทไปก็ไหลทุกเปิดนะครับอ่าเปิดดู หกสี่เอี่ยวนะครับ ไหลทุกเปิดนะครับ เอฟ ซี เนี่ยหกสี่เอี่ยวก็ไหลนะครับดูสามดูห้าสี่นะครับวิ่งเอาสามสี่ห้าดูนะครับดูความแตกเดี๋ยว แต่คนฟังเทฟังไม่รู้หรอกนะครับ คือถ้าน้ำยาเนี้ยเราใส่ไปเยอะจะไม่ได้นะครับเพราะที่เต๋ามันเป็น ลบเหลี่ยมหน่อยๆด้วยนะครับถ้าเราใส่ไปเยอะมันจะตั้งลูกไม่ได้นะครับต้องใส่พอแค่นี้พอนะครับ แค่นี้มันก็ฟังไม่ได้แล้วนะครับ แต่ผมย้ำเสมอนะว่า ห้ามเขย่าแบบนี้ อ่าหรือ หรือห้ามเขย่าแบบนี้ อ่าห้ามเขย่าแบบนี้ ให้เราเขย่าตรงๆแบบนี้ โอเค สี่สี่สามนะครับอ่า เขย่า เอ อ่า ตองสองนะครับอ่า เขย่าเท ไหลโจกนะครับสี่ห้าสองนะครับตายเลยนะครับ แต่ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะครับ บางคนไม่กล้าซื้อหรอกผมรู้นะครับผมรู้ว่าบางคนไม่กล้าซื้อนะครับเพราะว่าผม ผมขายของนี่อาจจะจะลึกไปนิดนึงลึกก็ลึกไม่ลึกไปเยอะนะครับลึกไปเยอะแต่อันนี้ผมเข้าใจบางคนอาจจะไม่กล้าซื้อแต่ไม่ได้อันนี้เราไม่ได้ว่าเขานะครับ แต่คนไหนที่ คิดว่าซื้อของผมไปแล้วคิดว่าคุ้มนะครับก็ซื้อนะครับแต่ถ้าคนไหนคิดว่าแพงอันนี้อันนี้ไม่ว่ากันอ่าครับแต่คนไหนที่คิดว่า เอ้ยซื้อจาก ซื้อจากผมไปแล้วเออว่าเอาของจริงมาขายไม่ได้เอาของต้มไม่ได้เอาของต้มมาขายนะครับแต่ย้ำนะครับอันนี้มีแค่ชุดเดียวนะลูกค้าจะมาเอานะผมไม่ได้ทำนะครับ เพราะลูกค้าเขาไม่ค่อยได้สั่งนะครับเพราะดีถ้าถ้าทำไปบางทีถ้าขึ้นงานไปแล้วเขาไม่ได้ซื้อมันก็เหนื่อยนะครับเสียเวลานะครับแต่นี่ลูกค้าเขาจะมาเอาที่บ้านนะครับ แต่เขาต้องการ น้ำยาเนี่ยจะมีสองแบบนะครับจะเป็นแบบน้ำแบบฝืดก็ได้หรือแบบลื่นก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแต่ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเล่นถ้าเหน็บสามสี่ห้าเนี่ยผมแนะนำ ให้ใช้แบบลื่นนะครับแบบลื่นอ่ะเพราะเวลาสู้เทกับเขาเนี่ยเราก็ได้เปรียบครับเวลาไฮโลมันออกหน้ากลางบ่อยมันเทไหลเร็วเนี้ยมันก็จะแทงหกต่ำอะไรมั่วซั่วมันก็เราได้เปรียบนะครับ แต่ทีนี้ ไฮโลพวกเนี้ยผมบอกเสมอว่า พลิกไม่ได้ถือไม่ได้โกงนะครับไฮโลพลิกไม่ได้ถือว่าไม่ได้โกง ในลูกไฮโลไม่มีฐานสะกิดก็ถือว่าไม่ได้โกงนะครับนะครับ ถ้าเขาแทงถูกก็ช่วยไม่ได้ถือว่าเป็นเวรกรรมของเรานะครับ เอฟ ซี เวลาผมพูดต้องเข้าใจนะครับ ถ้าเขาแทงถูกถือว่าเป็นเวรกรรมของเรานะเพราะเราป้องกันอย่างดีแล้วนะครับป้องกันอย่างดีแล้ว แต่ถ้าน้ำยาฝืดเนี้ย ใครจะเล่นกระเต๋าแบบคู่ไปทั่วก็ได้นะครับ อย่างคู่ไปทั่วอย่างนี้ก็ได้อะ ราคาก็จะหย่อนลงมาหน่อยเพราะงานมันแต่ละอย่าง งานแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะครับมันมีงานง่ายงานยากนะครับ นะครับผมอ่ะ ใครต้องการอย่างนี้ก็สั่งจองได้นะครับสั่งจองได้แล้วก็สั่งงานผมไว้สักสี่สามสี่วันนะครับผมจะขึ้นงานให้นะ แต่อันนี้เขาจะมาเอาที่บ้านนะครับแต่เอามาให้รีวิวให้ดูว่าเป็นเหน็บหน้ากลางแต่นะแต่ก็ ค่อนข้างที่จะก็จะโอเคนะครับอ่านะผมตาก็ไม่ขี้เหร่มากนะอันนี้ไม่ใช่เหน็บตะกั่วนะครับถ้าเหน็บตะกั่วตาจะลึกกว่านี้ เหน็บตะกั่วตาจะลึกกว่านี้เดี๋ยวผม นี่ดูครับงานสวยแต่ย้ำนะครับว่าจี้ไม่ร้อนไม่เหล็กไม่ติดโอเคนะครับ สวัสดีครับ